โอ้ โห หมอเพลงโคราชประกาศขับขาน จากวิทยาลัยพยาบาล ดอกนางามเอ
ชัยยาชาติชัยชัยยาชาติชั
ย ไม่มีใครมาขับแข่ง
ย
เสียงดังกว่ากังสะดาน นักศึกษาพยาบาล ตั้งใจแสดงด้วยใจรักวัฒนธรรมไม่มีคำบังคับขู่ คุณหมอเฝ้าเอาใจใส่ถึงคนไทยหัวใจเศร้าจะหยุดไวรัสโควิด สิบเก้า พี่น้องไทยต้องใจสู้ ไทยต้องใจสู้หายใจร้อนใจสุมอดทนคือกันหนุ่ม ดูใจเอสาว โรคมันโรคมาบุกมาบันวิทยาลัยพยาบาล มาเล่ามาบอกบางทีอาจนึกไม่ออกความกดดันมันมาบุก อันความลำบากหนักใจ มันมากมาย หลายรถบรรทุกมาใช้เพลงโคราชวัฒนธรรมขับกล่อมคนไทยให้คลายบรร เทา
โอ ม เอ ทั่วโลกวิกฤตโควิดมันยิ่งระบาดตายเป็นเบื่อทุกเชื้อชาติดอกนางงามเอ่
ชัยยาชาติชัยชัยยาชาติชั
ยยาชาติ ดำเนินชีวิตก็ผิดระบบ
ย
มันหลากหลายกลายพันธุ์มามีแอนฟาเดนตา และยังไม่จบวิทยาลัยพยาบาลใช้เพลงพื้นบ้านเล่าขานระบาย แชร์ยาดีอย่างนี้อย่างนั้นส่วนชาวบ้านก็ยังเหงาจะป้องกันโควิด สิบเก้า ให้แนะนำจะทำยังไง นำจะทำยังไงแบบไหนจะอย่างง่ายหน้าตาคือยังใส ยังแงว ระวังป้องกันวิธีไหนให้ปลอดภัย ทุกที่นั่นไหนแก่ศึกษามาเชี่ยวชาญลองเล่าพี่น้องสักทีแน่ ปรึกษากับใครเขาก็แนะนำว่าให้มาถามแกนั่นแหละความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดก็พอปะนันเออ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 แล้ว
โอ โอ เอ อ ไวรัสระบาดทุกที่มากมีทวีเท่าการป้องกันโควิด สิบเก้า ดอกนางงามเอ่
ชัยยาชาติชั
ย นี่มีสองวิธ
ยชัยยาชาติชัย
ี ฉีดวัคซีนโดยกันหมดให้ครบโดสแล้วยิ่งดีโดยเราไม่ต้องรอให้คุณหมอมาวิทาน ไวรัสรุมคุมกาดปันมาวัดคุมไก่ฉีดวัคซีนกระตุ้นร่างกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันคุมก้ำคุมกึ่งนี่เป็นวิธีที่หนึ่ง ไม่ใช่คุมเกอเพลงโคราชพูดไม่หลอกข้อสองบอกไม่ลังไม่เล ดี เอ็ม เอส ที ที เอ จะทำได้ให้ไม่เล่า ดูแลห้องหับที่หลับที่นอนไม่ว่าที่ร้อนที่หนาวใหญ่ย้อนกินข้าวเท่าย้อนเกิดนานรำคาญเต็มที่ เนอ
โอ้ โอ้ เออ อยากให้แกเล่าฉันยังเข้ามาไล่ถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ได้ดอกนางามเอ
ชัยยาชาติชัยชัยยาชาติชั
ย ชัยยามาเหลี่ยมมาเล
ย
แปลไม่ครบต้องจบเกมคำว่า ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ทำเป็นเองเก่งภาษาช่างเลอลาจ้ามาหลอกพอให้แปลความหมายดาเจ็บตาคือไม่ดีดทำเป็นเก่งภาษาอังกฤษที่เราได้ให้ไม่ดอก ได้ให้ไม่ดอกพูดออกทรงไม่ดังในลองเล่าให้เขาฟัง ความหมายเด้อแปลความหมายไม่เสร็จ I D M H T T A ถ้าบอกมัวมุนเมฉันก็มีวิธีอ่าน มาตรการสู่วิกฤตทุกคนต้องฉีดวัคซีนนั้นรู้ว่าหล่อน้อยอย่าคอยเชิดหน้ามาแย่งซีน เนอ
โอ ม เออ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  พระเขาหอยยังรู้ระยะหิง ดี social distancing ดอกนางามเอ
ชัยยาชาติชั
อเอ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 อ
ยชัยยาชาติชั
คือการเว้นระยะห่าง
ย
ประมาณหนึ่งถึงสองเมตรเป็นขอบเขตควรระวัง เอ็มย่อมาจาก mask wearing ไม่ต้องวิ่งหายาห่อ คือสวมหน้ากากอนามัยหรือจะใช้หน้ากากผ้าใส่ไว้ตลอดเวลาเราต้องพกหน้ากากคอพกหน้ากากคอหาใหม่เอาไว้เสริมจะได้มีหน้ากากเพิ่ม หน้ากากพูน ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่แอลกอฮอล์เช็ดถู ไม่สะบัดสะบิงคือ H hand washing เชื่อหมอบอกแล้วจะสบาย ที่ testing วัดอุณหภูมิตรวจเชื้อโควิดถ้าหากใกล้ชิด คนส่วนหลายไข่ เอแอฟไทยชนะมีไว้ดาทุกครั้งบอกไทม์ไลน์อื้อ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 คุณ
พี่น้องคนไทยปลอดภัยคลายทุกข์ ถึงโรคร้ายมันรานรุกดอกนางามเออ ก็ขอให้คลายทน ฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันทุกเรือนทุกบ้าน ให้คุ้มก่อนที่ทุกออกโศกใจก็ขอให้สดใสผ่อนคลายทั่ว ย่าโมอบอุ้มคุ้มครองปลูกประคองคุ้มเครือเชิญเทพไทยใต้เหนือมาคุ้มครอบคุ้มครัว ครอบคุ้มครัวฟ้าใสใจสว่างโดยไม่มีคุ้มคลัง คุ้มมาคราวช่วยกันมันแก้มันไขใส่เลือดไทย ใจมันคนอีสานเหนือใต้ไทยทุกคนรักษามาคีให้มันคง พระสยามเทวาธิราชคุ้มไทยทั้งชาติอยู่ยืนยงปัดเป่าภัยพิษประเทศชุ่มเย็นมายังยืน ยาว